อมเป็นตัวประหลาดแล้วเธอจะไปตลาดไปซื้อผักกาดมาผัดให้กินแบบนี้ใช่ไหม ขอบคุณพวงมาลัยออนไลน์จากแม่กุ้งแล้วก็แม่ยกเรือฟลุกลี่ด้วยนะคะ
ขอบคุณพวงมาลัยครับจากแม่กุ้งพี่อ้อมหาดใหญ่พี่วีนาพี่มดพี่อภิษยาแม่ยกเรือฟุกลี่พี่อภิษยาพี่มกพี่วีนาพี่อ้อมหาดใหญ่แม่กุ้งด้วยนะครับ
ใหญ่ได้อีก
เธอคอยเป็นนาฬิกาเธอบอกเวลาเธอทุกวัน เธอคอยเป็นแปรงสีฟันที่ทำให้ฟันของเธอสะอาด เธอคอยเป็นผ้าห่ม เธอคอยเป็นหมอนข้างจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เธอนั้นอุ่นใจ เธอคอยเป็นคนดูแลเวลาที่เธอนั้นไม่สบาย
เธอคอยอยู่เคียงข้างกายส่งไลน์บอกเธอว่าฝันดี
เธอคอยเป็นตัวประหลาดเธอคอยเป็นบอดี้การ์ด แล้วฉันจะไปตลาดไปซื้อผักกาดมาผัดให้กินแบบนี้เธอชอบไหม
เธอไม่ใช่ตัวประหลาดและฉันจะยอมประกาศบอกใครต่อใคร ว่าเราเป็น
แฟน กัน
ไอ้อย่ามายุ่งดิ
ขอโทษ
ไป
ขอโทษนี่
ไป
ไม่ไม่รู้ไง
ไม่
โอ้ ไปก็ได้ โอ้โอ้ โอ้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 
ดงมาลาเลยกว่า
โอ้ลักกี้ลักกี้ไม่เป็นไรเนาะลักกี้เนาะ อู้ตายแล้วต่อไปนี้ไม่มีมามีแล้วมามีก็ไม่ดีกับป๊าป๊าโอ้ ลักกี้ลักกี้ลักกี้มาเป็นเด็กกำพร้าอีกแล้วนะลักกี้นะโอ้
ลักกี้ขี้เลยลูก
เดี๋ยวทำบาได้พอแล้ว
เนียนเหรอเอาลักกี้มางอนะ แหมกล้าจับหมาเพราะผู้ชายเนาะ
เรื่อยๆลูกเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวผมให้ตังค์กี่ทิปเออ
ดีก็ได้เอา
เอ้ย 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 มามีดีแล้วไปดำไปนะไป
เออไปทำงานก่อนไป ไปทำงาน
ดีกันแล้วนะ
เออเนี่ยเอาพวงมาเลยไปกันดิ
โอเคโอเคโอเค
ยิ่งกว่าผัวเมียกันเนาะ
อย่าลักกลางน้องนะ
โอเคไปแล้วนะ ไปไปจริงแล้วนะ
เออ
ไปแล้วนะ
ขออนุญาตลอง